ว ฝนมาแล้ว ตกมาเลยค่ะ ขอให้ตกหนักๆตกนานๆนะคะ มาเลยค่ะ ได้สดชื่นค่ะ อันนี้ก็ต้นสะเดา ฝนตกแล้วจ้า นครปฐมฝนกำลังจะลินลินแล้วค่ะ มาแล้วค่ะเม็ดฝน ปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้วออกดอก กำลังจะได้สดชื่น ว้าว โอ้ดูสิคะ โอ้ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ มะละกอเราจะได้สดชื่นสดชื่นเนาะ โอ้ ได้คลิปสวยๆคลิปสดชื่นสดชื่นโอ้ลมมาลมมา โอ้สดชื่นค่ะ ถ่ายคลิปฝนตกไว้ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ มีที่ไหนฝนตกบ้างคะนครปฐมตอนนี้สิบเอ็ดโมงนะคะฝนตก ถ่ายคลิปฝนตกไว้ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ มีที่ไหนฝนตกบ้างคะนครปฐมตอนนี้สิบเอ็ดโมงนะคะฝนตก ว้าวดีจังเลยค่ะทุกคน สดชื่นสดชื่นโอ้โหตกหนักแล้ว ฝนตกหนักแล้วค่ะทุกคน ตกนะคะตอนนี้สิบเอ็ดโมงค่ะ ว้าว ฝนตกหนักเลยมาเลยค่ะ ได้สดชื่นค่ะ อันนี้ก็ต้นสะเดาว้าวดีจังเลยค่ะทุกคน สดชื่นสดชื่นโอ้โหตกหนักแล้ว ฝนตกหนักแล้วค่ะทุกคนว้าว มะม่วงก็ออกดอกด้วย โอเคนะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ มะละกอจะได้สดชื่นเนาะ มะม่วงด้วยมะม่วงกำลังออก ออกดอกอีกแล้วค่ะมะม่วง ออกดอกดกๆนะคะรอบนี้โอ้เสียงฟ้า ลงมาเทลงมาดูชาโคไปอยู่ไหนนะชาโค ชาโคไปอยู่ไหน <laughs> ฝนตกแล้วชาโคหา ทางไปไหนละแล้ว ฝนมาแล้ว โอ้ ฝนตกแล้วเพื่อนๆ แล้ว เสียงฟ้าร้องทุกคน เสียงธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติสวยงามเสมอ นะคะ นี่เรากำลังรอฝนอยู่ ฝนกำลังมาแล้วค่ะ ตกแล้วตกแล้ว ถ่ายคลิปไปให้เพื่อนๆตกนะคะ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงค่ะ โอ้ดูสิคะ โอ้ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ มะละกอเราจะได้สดชื่นสดชื่นเนาะ โอ้ ถ่ายคลิปฝนตกไว้ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ มีที่ไหนฝนตกบ้างคะนครปฐมตอนนี้สิบเอ็ดโมงนะคะ ฝนตก ตกนะคะ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงค่ะ ตกนะคะ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงค่ะ ว้าว ฝนตกหนักเลย ค่ะ เสียงฟ้าร้องด้วยค่ะทุกคน ฝนกำลังจะตกแล้วค่ะ โอ้ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมคะทุกคน นู่นออกดอก กำลังจะได้สดชื่น ว้าวค่ะ มาเลยมาเลย ตกหนักๆเลยค่ะ ได้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ สดชื่นสดชื่นค่ะ นะคะ นี่เรากำลังรอฝนอยู่ ฝนกำลังมาแล้วค่ะ ตกแล้วตกแล้ว ถ่ายคลิปไปให้เพื่อนๆโอ้ตกแล้วตกแล้ว ชมค่ะ ตกแล้วค่ะฝนตกแล้ว มีเสียงฟ้าร้องด้วยทุกคน อู้ท่าทางน่าจะหนักอยู่ค่ะ ได้คลิปสวยๆ คลิปสดชื่นสดชื่น โอ้ลมมาลมมา โอ้สดชื่นค่ะ ว้าว ฝนตกหนักเลย ชมค่ะ ตกแล้วค่ะฝนตกแล้ว มีเสียงฟ้าร้องด้วยทุกคน อู้ท่าทางน่าจะหนักอยู่ สดชื่นเลย ขอบคุณธรรมชาตินะคะ ว้าว ฝนตกหนักเลยนะคะ นี่เรากำลังรอฝนอยู่ ฝนกำลังมาแล้วค่ะ ตกแล้วตกแล้ว ถ่ายคลิปไปให้เพื่อนๆค่ะ ว้าวฝนตกหนักเลย ดีจังเลยค่ะเพื่อนๆ สดชื่นเลยค่ะ ฝนตกแล้วจ้า นครปฐมฝนกำลังจะลินลินแล้วค่ะ มาแล้วค่ะเม็ดฝน ปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้วโอ้ หนักแล้วหนักแล้วอู้ตกมาเลยค่ะ ตกมาแรงๆ ฝนเทลงมาเท อู้ ฝนตกแล้วเพื่อนๆ จะได้สดชื่นสดชื่น อู้ โอ้โอ้ตกแล้วฝนตกแล้ว มาเลยค่ะ ได้สดชื่นค่ะ อันนี้ก็ต้นสะเดาตกนะคะ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงค่ะ โอ้ดูสิคะ โอ้ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ มะละกอเราจะได้สดชื่นสดชื่นเนาะ โอ้ ตกหนักเลยค่ะทุกคน โอเคนะคะฝนตกหนักแล้ว ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำสดชื่นสดชื่นนะคะ ว้าว โอ้ดูบรรยากาศฝนจ้า ดีจังเลยค่ะ ฝนตกหนักแล้วค่ะทุกคน โอ้สดชื่นค่ะจ้า ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำตกมาหนักๆเลยค่ะคุณฝน โอ้นะคะ นี่เรากำลังรอฝนอยู่ฝนกำลังมาแล้วค่ะตกแล้วตกแล้ว ถ่ายคลิปไปให้เพื่อนๆออกดอกอีกแล้วค่ะมะม่วง ออกดอกดกๆนะคะรอบนี้อู้เสียงฟ้า ว้าว โอ้ดูบรรยากาศฝนจ้า ว้าว โอ้ดูบรรยากาศฝนจ้า ได้คลิปสวยๆคลิปสดชื่นสดชื่นโอ้ลมมาลมมา โอ้สดชื่นค่ะ นครปฐมฝนตกแล้วจ้า โอ้ ฝนตกแล้วเพื่อนๆ ออกดอกอีกแล้วค่ะมะม่วง ออกดอกดกๆนะคะรอบนี้อู้เสียงฟ้า ลงมาเทลงมา ดูชาโคไปอยู่ไหนนะชาโค ชาโคไปอยู่ไหน <laughs> ฝนตกแล้วชาโคหาทางไปไหนละแล้วเสียงฟ้าร้องทุกคน เสียงธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติสวยงามเสมอ ว้าว ดีจังเลยค่ะทุกคน สดชื่นสดชื่น โอ้โหตกหนักแล้ว ฝนตกหนักแล้วค่ะทุกคน ดีจังเลยค่ะ ฝนตกหนักแล้วค่ะทุกคน โอ้ สดชื่นค่ะ นครปฐมฝนตกแล้วจ้า ออกดอกกำลังจะได้สดชื่น ว้าว ตกนะคะ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงค่ะ ว้าว ดีจังเลยค่ะทุกคนสดชื่นสดชื่น โอ้โหตกหนักแล้ว ฝนตกหนักแล้วค่ะทุกคน โอ้ลมมาลมมา โอเค